กลับเข้าสู่รายการเกมกำแพงซ่านะครับตอนนี้คะแนนสีแดงและสีน้ำเงินยังเสมอกัน0-0 ในรอบนี้จะตัดสินแล้วว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์ไปนะครับเริ่มจากทีมสีแดงก่อนแน่นอน ก่อนที่จะไปสู่กำแพงต่อไปนี่นะครับผมบอกก่อนว่ามันจะต้องใช้ความพร้อมเพรียงโดยเฉพาะพวกเราเป็นชายทหารชาติทหารนะครับชื่อกำแพงนี้มีชื่อกำแพงว่า กำแพงดวงทะลวงคะแนนเอ๊ะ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 
โอ้
มันต้องเข้มแข็งแบบนี้สีแดง เหนื่อยว่ะ สีแดงพร้อมนะ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
ไปแล้ว
จะบอกกติกาให้ฟังนะครับเมื่อผ้าม่านเปิดแล้วนะครับจะมีรูอยู่บนกำแพงเยอะแยะมากมายหลายรูเลยหน้าที่เราคือพุ่งผ่านรูไปให้ได้ทุกรูผ่านได้หมด แต่หลังรูนั้นจะมีคะแนนแตกต่างกัน เดี๋ยวมาดูนะครับว่าทีมสีแดงรวม3คนแล้วจะได้คะแนนเท่าไหร่ พร้อมไหมครับโอกาสสุดท้ายของทีมสีแดงถ้าสีแดงพร้อมแล้ว
แล้ว
กำแพงซ่า
โอ้โหฮะ อยู่ไหนอะข้างล่างเหรอ
อันไหนวะ นอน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 
เฮ้ย อ้าวเฮ้ยเราไปไม่รอดแล้วเนี่ย
เอาไปไหนอะ เอ้า
อะไร
ไปทำอะไร
อะไรนี่ถ้าผ่านไปได้นี่6คะแนน6คะแนน
กำแพงนี้ตั้งชื่อน่ากลัวไปอย่างนั้นเองแหละครับ จริงๆแล้วนะครับไม่มีอะไรเลย <laughs> โอ้ยพอทีมสีแดงเห็นกำแพงนั่นก็ถึงกับงงเป็นแถว แล้วก็จัดท่าพร้อมรอดรูใครรูมัน <laughs> มันยากตรงที่ต้องเดาเอาละครับ เพราะคะแนนมันอยู่ที่หลังรูแต่คุณหยกเนี่ยหัวหน้าทีมไม่ได้ช่วยอะไรลูกทีมเลยครับ ติดคากำแพงซะอย่างนั้น <laughs> คะแนนได้มาจากลูกทีมล้วนๆ อย่างนี้เคลียร์กันเอาเองนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้โห หัวหน้าทีมอะไรเนี่ยโอ้ยแต่น่ารัก เอ้ยชอบชอบ
โอ้โห หัวหน้าทีมไม่ได้ช่วยอะไรลูกทีมเลยไปเกาะอะไรบนนั้นละจ๊ะ
หนูพุ่งแล้วสองอ้าวพวกนั้นผ่านแล้วเหรอเราคนเดียวตัวถ่วงอีกแล้ว
แต่ทีมสีแดงนะครับก็ยังมีคะแนน คุณบอลได้ไป2คะแนน
ใช่ครับ
คุณสูได้ไป4คะแนน
ครับ
รวมแล้วนะครับทีมสีแดงได้ไป6คะแนน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนเถอะ
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวเรามาคอยลุ้นกับทีมสีน้ำเงิน
อยู่แล้ว
และแน่นอนก่อนที่จะไปสู่กำแพงของทีมสีน้ำเงิน
ครับ
เราเป็นทหารเราต้องมีความพร้อมเพรียง
ถูกต้อง
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อม
ถ้าทีมสีน้ำเงินผ่านกำแพงนี้ไปได้และมีคะแนนมากกว่า6คะแนนเป็นแชมป์ทันที
อ่ะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area เอาละเลือกรูให้ดีนะครับเราไม่รู้ว่าแต่ละรูมีคะแนนเท่าไหร่เรามาดูทีมสีน้ำเงินให้มากกว่า6คะแนนนะครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้ว
อ่ะฮะ
กำแพงซ่า
ซ่า
โอ๊ย
รูนี้
เฮ้ย
รูนี้
เฮ้ยเท่ากันป่ะ
เท่ากัน
เท่ากันป่ะ
คะแนนจะเท่ากันหรือเปล่าเนี่ยต้องมาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับหัวหน้าทีมสีน้ำเงินสั่งการได้เป็นอย่างดีครับไอ้แกรูนั้นไอ้เดี๋ยวฉันรูนี้เอง <laughs> แล้ว3คนก็กระโดดรอดรูกำแพงไปได้อย่างสวยงามครับแต่ติดตรงที่ว่ารูหนึ่งไม่มีคะแนน <laughs> ความพยายามเป็นเลิศความสามัคคีเป็นเยี่ยมแต่ยังดีไม่พอทีมสีน้ำเงินนะจ๊ะนะจ๊ะ
ภาพช้าเห็นไปแล้วนะครับทีมสีน้ำเงินผ่านไปได้3คน และคะแนนที่ทำได้นะครับ6คะแนน
โอ๊ย
อะไรฮะ
อะไรฮะ
6คะแนนครับ
ก็6คะแนนไงดีใจไง
เสมอ
คะแนนเท่ากันกับสีแดง
เสมอกัน
อ๋อเหรอ
คะแนนเท่ากันครับ
จะดีใจทำไม
อ๋อซ้อมดีใจ
ซ้อมดีใจไว้ก่อน
อุตส่าห์ผ่านเยอะกว่า
อ้าวเมื่อคะแนนเท่ากันทั้งสองทีมแบบนี้นะครับแน่นอนกำแพงต่อไปที่ทั้งสองทีมนั้นจะออกมาเล่นมีชื่อว่ากำแพงดวลโอ้โหแน่น้อนครับ
โอ ดวน
บนกำแพงจะมีประตู อยู่2ประตูหมายเลข1และหมายเลข2นะครับเดี๋ยวเราจะให้เลือกเดี๋ยวเราจะให้ใครเป็นคนเลือกประตูดีฮะ
ครับ ทีมน้ำเงินนี่ให้น้องแอนตัดสินของผม
ให้น้องแอนเลือกแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
เลือกไปเลยครับน้องแอนครับเลือกหน้าไหนครับ
นี่ค่ะ
ฝั่งนาฬิกานะ
ค่ะ
ดูนะครับ และทีมสีน้ำเงิน ได้
ยัง
ทีมสีน้ำเงินได้ประตูหมายเลข 2เอาแล้วทีนี้แล้วแต่ดวงแล้วนะครับไม่รู้ว่าประตูจะออกหมายเลขอะไรนะพร้อมไหมครับทั้งสองสี
เอาแล้ว ครับผม ครับ พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
โอ้ ไอ้สองอยู่สีไหนสีแดงเหรอ
พร้อมนะครับ
ครับผม
พร้อมนะครับ
พร้อมไม่ตกน้ำไปก็ไม่เป็นไรก็ไม่
ฮะ
ถ้าพร้อมแล้ว
เป็นไร รู้กอดกันดีๆแล้วกันฉันอยู่หน้า
กำแพ
ถึงต่อ
งซ่า
ไหลเข้าเอาให้เอาไหลเข้าให้เอาไหลเข้า
มาเล ยมาเล
อันนี้เหรอ
ย
มา
มาเลยเฮ้ย
เย็ดเป็ดเฮ้ยเข้ามา
เกาะไว้
อ่ะลุ้นได้อันนี้ไม่ได้แน่เลยว่ะ
กำแพงดวลมันก็ต้องมีคู่ดวลครับสำหรับกำแพงนี้ทีมสีน้ำเงินเลือกได้ประตูหมายเลข1ทีมสีแดงได้ประตูหมายเลข2แล้วก็ทีมสีแดงที่โดนกำแพงชนดันถล่ม ล่วงตกน้ำทั้งทีมอย่างนี้เขาเรียกว่าแพ้แบบโทษใครไม่ได้จริง ๆ เลยนะจ๊ะ โอ้โห ยกทีมเลย น่าสงสารจริง ๆ เลยนะเนี่ยว้าย
โอ้โห สรุปแล้วนะครับ สีที่ผ่านไปได้และเป็นแชมเปี้ยนของเราในวันนี้นะครับ ได้แก่ทีมสีน้ำเงิ
เย้
น รับถ้วยแชมเปี้ยนไปด้วยนะครับรับถ้วยไปเล
ครับผม
ย ช่วยกันถือครับหนักครับหนักครับช่วยกันถือครับ
โอ้ช่วยกันถือ
และแน่นอนนะครับ นอกจากถ้วยแชมเปี้ยนแล้วนะครับ เงินรางวัลที่ทีมสีน้ำเงินได้ไปนะครับ อีก 10,000 บาท
เย้
เดี๋ยวในช่วงหน้านะครับ ทีมสีน้ำเงินนั้นจะเข้าไปลุ้นกับกำแพงโบนัสเพื่อลุ้นอีก 10,000 จาก Nature Gift นะครับ จะได้หรือเปล่าในช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันกับเกมกำแพงซ่า
เฮ้